สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์สครับ
ค่ะมื้อนี้อันแล้วงาน เลี้ยงก็ลูกอ๋อ ลามาว่าท่านหมู่บ่ลูก
สวัสดีครับน้องโตครับ
จ้ามื้อนี้แล้วงานแล้วเนาะจ้ะเฮาก็จะมาเก็บของเนาะจ้ะอันนี้ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งว่าเฮาอีหยังเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ จ้านี่เนาะน้ำยาขนมจีนมันเหลือเนาะจ้ะเฮาก็ใส่หม้อน้อยไว้เพราะว่า เดี๋ยวหม้อใหญ่เฮาก็จะเอาไปล้างเนาะจ้ะ จะเอาไปล้างแล้วจะเอาเขาไปเก็บไว้ในบ้านนะจ๊ะ มาเลยจ้า
ไป
เดี๋ยวขั้นในล้างอยู่ลูกเดี๋ยวล้างก่อน อันหม้อนี่เอาเขามาตาอันบ้านป้าแจ๋วเนาะจ้ะเฮาก็จะล้างไปเก็บไว้เพราะว่าอยู่นี่มันใส่แต่หม้อน้อยหม้อปกตินะจ้ะ จ้าน้องๆก็หิวซอยกันนะคะไปเอาไปใส่รถ
อ่อน
มันจะเอาเขาไปในบ้านอันนี้
อ่อนพี่
นั่นรถ ได้บ่ เอาขึ้นรถไว้เอายับเขาไปทางใน มายกเอาอันเตาแก๊สซอยกันบานมา ยกเอาอันนี่
แม่ทายเลย
ได้อยู่จ้านี่
มันอยาก
อึ๊บ
เป็นนาทีได้หลายเนาะ
เอาไปยกคนละทางที่ละนั่นลูกนั่น เดี๋ยวแม่จะยกอันนี้ ผู้หนึ่งยกสองทางสั่นเออ อ้าว โตยกทางหนึ่ง
คุณ
โจไปโตไปยกทางบนเออได้บ่ ได้บ่
อายุ
โอ้สามัคคีคือพลังได้อยู่เนาะ หนักบ่
นะ นะนิดนึง
หนักนิดนึง ยกได้บ่ เดี๋ยวว่างลงนี่ยกขึ้นทีละอันบาดยับไปใกล้ๆยับเข้าไปใกล้ๆยับมายับอันนี้ไม่ไม่ยกคนละขางกับแม่นี่
ตัว
เอายกอันนั้นขึ้นบานได้บ่ผู้เดียวได้บ่
ถ้าสั่น
โตมายกอันนี้ อึบมา
บ่ได้ได้ซ้ำนี่
ได้ อันนี้ก็ยกขึ้นเลยบานลูกนี่ไหมยก
ยายยกขึ้นวงใด
ยกขึ้นเทินทั้งคน
ยก
ได้บ่
ยกขึ้น
เออ ได้บ่ โอ้ เออซ้ำนั่นละ บาน มายกอันนี้ขึ้นบานได้บ่
เดี๋ยว
โตมายกขึ้นให้อ้าย
โต ไอ้ยกขึ้นอันนึงแล้วโต
โตอ้ายถ่ายอยู่ทั้งเทิง
เดี๋ยวลงรถจังได
เอาลงรถจากไหน อ่ะนี่มายกนี่ อึด ยกได้บ่
นะ
ยกขึ้น อึบนี่เฟิร์สขึ้นไปจัดดีๆลูก
ว้าว
บ่เป็นหยัง เออ
เสร็จ
เดี๋ยวนี่สายให้ได้ขึ้นอยู่ เดี๋ยวเด้อ
นั่งใส่บันเนี่ยโตจับสายเด้อ ไปเลย
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
ไปมาหิวมาหิว
เอ็นกินน้ำกินไป
<laughs> ไปยกไป
ไป
โอเค ออกเดินทาง ไปส่งหม้อส่งกระทะส่งของนะคะ <laughs> ไปขี้แห้งนะลูก เออน้องเฟิร์สค่ะน้องเฟิร์สเป็นคนขับ ได้ปะ ลงรถก่อนมองซ้ายมองขวาด้วยค่ะ เนี่ยเนาะค่ะทุ่งนา เขาก็ร่างเขียวงามเนาะจ้ะ นี่คือกระทะ กระทะอันแบบไหนเลย ปลารุ่นค่ะ <laughs> ปลารุ่นเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ ได้ปะ มา
แล่นได้หลาย
เดี๋ยวย่างไว้หลายมันสิของลม นี่ เอาไว้นี่เลยก็ได้ เดี๋ยว แม่แจ๋วสิมาเมียนเอาดอก จ้า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาถุงหนึ่งลูก โตไปเอาถุงนั่น เอาถุงหน่อยก็พอ มันเต็มรถแล้วนั่นถุงหน่อยนั่นเลย ไป เอาไปขึ้นรถเฮา หิวได้บ่ หนักสมบ่ อัน อันนี้หนักบ่
เอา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 ไปเออ
อะ โอ้ย ผู้น้อยไรหิวหยังก็บ่ได้ ไปเฮา เปิดขับรถ เป็น โอ้ย เด็กน้อยบัดนี้เรียกไฟบ่ได้ยากเด้ แม่นเป็นเบิดซุคน อย่าสิ่งหลาย อย่าสิ่งหลาย
ไม่ที่ภาษาเลย
แม่นลูก ไป
บอก
หม้องถิ่มขยะพุ่นล่ะ
บอกบอก บอกบอก ไม่ ไม่
จ้าเนาะ เฮาก็ตอนนี้เฮาขยะไปถิ่มบ้านนี้จ้า <laughs> เพิ่นดำนาเนาะจ้ะ บ้านเฮาเพิ่นก็เริ่ม เฮ็ดนาดำนาแล้วเนาะจ้ะ
คนคน คน มีคนนะ
ทางนี้เพิ่นก็เริ่มไถนาแล้วเนาะจ้ะ นำบ้านเฮาเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดนาแล้วลูก จักหน่อยเฮาก็ได้ไปนาเฮา
แม่หุ่นไรกามัน
บ่คน
คน
เพิ่นหว่านข้าวเด้ลูก
โอแมนนี่
<laughs> พ่อใหญ่เพิ่นหว่านข้าวเนาะจ้ะ เฮาเอาอั่นขยะมาถิ่ม หม้องถิ่มขยะมันก็อยู่จะอยู่ไกลบ้านจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่มันก็จะเป็นทุ่งนา
ย้อนย้อนไปหุ่น
เออยกถิ่มขยะนี่เลย บ่นี่ถิ่มย่างไปถิ่มใกล้ๆนี่โลด เออ เอาไปยกไป
หัวไอ อีกนึงข้างใน
มันบ่หนัก อื
ไปแล้วร้อยไป
ม มาบานเดียว อันสั้นคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้อ้วนนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ